สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือรายการทางเพจ Wijitboonchoo แล้วก็ทางchannel ของทาง YouTube นะครับวันนี้มีแขกรับเชิญซึ่งเราจะมาคุยกันเรื่องของ BBC Monitor นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับวงการเครื่องเสียงที่ทุกคนรู้จัก BBC Monitor มานานแต่ลึกแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณเชิดเกียรติชัยงามกันครับสวัสดีครับคุณโจ้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมขอเรียกคุณโจ้นะตามความเคยชินนะครับ
ครับผม
คุณโจ้ครับเราเข้าถึงเนื้อเรื่องเนื้อหาสาระเรื่องราวเลยก็คือว่า ในอดีตนั้นเราก็ต้องบอกว่าตัว BBC เองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงแล้วก็โทรทัศน์แห่งชาติของอังกฤษเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็พยายามที่จะเลือกซื้อลำโพงจากท้องตลาดมาทำมอนิเตอร์แต่สักระยะหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าไอ้ลำโพงพวกนี้มันมี color ในตัวเยอะ
ครับ
ก็อยากจะ ทำยังไงก็ได้ทีนี้พอไปเจรจากับบริษัทต่างๆมันก็ยากที่เขาจะทำให้ได้ก็มีวิธีเดียวคือตั้งแผนกค้นคว้าขึ้นมาที่เราเรียกว่า R&D หรือ Research and Development และหลังจากนั้นเนี่ย BBC ก็มีรุ่นต่างๆตั้งแต่ LS1 LS2 LST ไล่เป็นตามลำดับไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับคุณโจ้ ผลปรากฏว่ามันก็มีหลายรุ่นที่เรารู้จักแล้วก็มีการนำมาสานต่อ ผมก็เลยอยากจะคุยกับท่านผู้ชมกับคุณโจ้วันนี้ว่าเรารู้จัก LS 3/5A ถูกไหมฮะเรารู้จัก LS 5/9 ต่อมาเราก็รู้จัก Harbeth ซึ่งเป็นรุ่น P3 ซึ่งพัฒนามาจากตัว LS 3/5 แล้วก็มอนิเตอร์ 30.2 นี่ก็พัฒนามาจากตัว LS 5/9 ทีนี้จะถามความเห็นคุณโจ้ว่าเท่าที่ เส้นสายรายทางมาเนี่ยคุณโจ้เคยได้มีประสบการณ์กับ BBC Monitor มากน้อยแค่ไหนครับ
เดิมทีเลยผมเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Harbeth อยู่แล้วนะครับ Harbeth พื้นฐานก็มาจากลำโพงมอนิเตอร์อย่างที่
ครับ ใช่ใช่ฮะ
อาจารย์พูดนั่นแหละก็มาจาก BBC นะฮะอย่างเช่นตัวโด่งดังสุดก็คงไม่พ้น 3/5 นะฮะหรือว่า 5/9 ครับ
3/5 A 5/9
5/9 ถ้ามาเปรียบเทียบในปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็น Harbeth ก็คงจะเป็น 30.2 ทำไมต้องเป็น
ครับ
30.2 เพราะว่าถ้าเป็นพิมพ์เขียวเดิมๆเลยก็จะชื่อว่า 5/9 แต่ณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนมาเป็น 30.2 เพราะว่า Harbeth เขามีการพัฒนามากกว่าคำว่า BBC
อืม
หรือว่ามากกว่าคำว่า 5/9 ที่เดิมนะฮะเพราะถ้าเรามองถึงว่า
นะ
พิมพ์เขียวเดิมของ 5/9 เนี่ยการตอบสนองความถี่สูงสุดเลย ของ 5/9 จะไปถึง 16,000 เฮิรตซ์นะอาจารย์ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ถ้ามาเป็นของ
ครับ ฮะ
Harbeth เนี่ยก็สามารถตอบสนอง
30.2 30.2 ฮะ
30.2 เนี่ยพัฒนาไปถึง 20,000 เฮิรตซ์ประมาณนั้นนะ
ครับ ก็ 20,000 ถึง 21,000 เฮิร์ตซ์ครับคือตรงเรื่องของสเปครายละเอียดตรงนี้มันมีความสำคัญในเรื่องของการขยาย range ความถี่ซึ่งแน่นอนว่า
ครับ
BBC เนี่ยตอนที่เขาคิดค้นตอนนั้นท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าหนึ่งก็คือโดยปัจจัยที่จะเอื้ออำนวยทางด้าน driver crossover เตอร์อะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่เอื้ออำนวยมากนัก
ครับครับ
ทำเท่าที่ในตลาดมีปัจจัยที่จะทำให้ได้
ณในช่วงขณะนั้น
ในช่วงขณะนั้น
ครับ
แล้วดนตรีในสมัยนั้นนะมันก็ไม่ได้ขึ้นไปจนถึง 20,000 30,000 เฮิร์ตซ์
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้มันไปไกลมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอลันชอเขาก็เลย นำเอาจุดต้องเรียกว่ามีทั้งจุดแข็งจุดอ่อนนำมาปรับใหม่
ผมว่าด้วยความคิดเห็นส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็ทาง
อืม
แนวทางของ BBC คือจริงๆ
ครับ
BBC เนี่ยเขาทำออกมาเพื่อ เป็นอะไรฮะ
งาน
สถานีวิทยุ
งาน broadcasting ของเขา
ใช่ใช่ครับเป็นสถานีวิทยุซึ่งจริงๆเลยหลักๆเลยก็คือฟังข่าวฟังเสียงพูดเสียงกลางเป็นหลักใช่ไหมฮะแต่ด้วย
อืม อืม ฮะ
Harbeth เนี่ยเขาพัฒนาจากตรงนั้นขึ้นมาให้เป็นลำโพงที่ฟังสามารถฟังเพลง audiophile ได้
เป็น home audio เลย
ใช่ครับมาเป็น audio แล้วก็มาฟังเพลงหลากหลายได้สามารถตอบสนองความถี่ได้เยอะมากกว่าเดิมแล้วก็ให้มีรายละเอียดมากขึ้นอะไรฮะ
อืม ครับ
อย่างเช่น P3 นะอาจารย์
อ่ะ
ตัว P3 เนี่ยจะไม่เหมือน3/5เก่าอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งก็คือตัวตู้จะลึกกว่าเดิม
อ่าใช่ใช่
ตัวตู้ก็จะลึกขึ้น
ไซส์จะลึกขึ้น
ใช่ใช่ครับแล้วก็ลึกประมาณสัก10มิล ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ทำ
อืม ครับ
driver เองเพื่อให้ตอบสนองความถี่ได้มากกว่าเดิม
อืม
เสียงถ้าเปรียบเทียบกับ3/5เดิมของ Harbeth ที่ผมเคยฟังนะฮะ
ครับ
เนื้อจะใหญ่กว่าเดิม
อืม
เนื้อเสียงจะอิ่มใหญ่ขึ้นประมาณนั้นนะฮะ
ครับอืม คืออีกอย่างหนึ่งคืออลันชอเนี่ยไปมองที่อีกแง่หนึ่งว่าในฝั่งของ BBC ตระกูลลำโพงพวกนี้แต่เดิมเนี่ยเขาจะทำตู้ค่อนข้างหนาแล้วก็ดามตู้ข้างในให้มันแข็ง แต่ว่าตัวอลันชอกลับมองไปในแง่ว่าทำไมถึง driver กับตัวตู้เนี่ยมันจะทำงานประสานกันได้ก็เลยทำตู้ให้มันบางลงแล้วก็ตอบรับกับการทำงานของ driver ได้ยิ่งขึ้น
จริงๆเลยเขาทำงานเขาทำตู้สองชั้นนะอาจารย์
อืม
ก็เขาเรียกว่า thin wall ฮะก็คือมีชั้นนอกชั้นในแล้วก็สามารถทำงานด้วยเอา
ครับ ใช่
resonance
ของตู้
บางส่วนของตู้มาใช้ให้มันเกิดประโยชน์มาเสริมกับ driver ของลำโพงฮะ
อ่า เสริม อ่า ครับอันนี้ความคิดต้องแยบยลมากนะผมไปอ่านเอกสาร ท้ายๆตอนที่เขาพัฒนามาเป็นรุ่น XD ทั้งหลายเนี่ยอลันชอพูดไว้ว่า
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เขาเองเขาก็ไม่นึกเลยว่าเทคโนโลยีที่เขาคิดค้นแล้วก็พยายามปรับปรุงเนี่ย มันจะเหมือนเราเอาแว่น จุลทรรศน์ที่ส่องแล้วมันละเอียดได้มากยิ่งขึ้น
ครับ
ได้เห็นความบกพร่องของลำโพงแต่เดิมที่ผ่านมาเนี่ยมากขึ้นเขาก็สามารถลงไปพัฒนาจุดนั้นได้มากขึ้นว่ามันคืออะไร
ครับ
จนกระทั่งถึงขนาดต้องมาทำ crossover เองทำ capacitor เองที่ในโรงงานเพื่อจะ support ประมาณนี้
คราวนี้อาจารย์ลองสังเกต เคยสังเกตไหมว่า ลำโพงที่เอา resonance จากตัวตู้
อืม
มาใช้งาน กับลำโพงที่ไม่มี
อ่า
resonance ของตัวตู้มันมีความแตกต่างกัน
อ่า อ่า ฮะ
แต่ที่แน่ๆเลยนะฮะเอา resonance จากตัวตู้มาใช้งานเนี่ยอันดับแรกเลยได้ผมสังเกตว่าเท่าที่เล่นเท่าที่ฟังมาเยอะนี่คือมันได้บรรยากาศ
ครับ อ่าฮะ
มันมีความอิ่มมันมีความกังวานมันมีความฉ่ำ
อืม
ถ้าเรามองถึงเครื่องอะคูสติกหลักๆเลยนะเราจะมองถึงเปียโนหรือกีตาร์
ครับ
ถ้าเราเล่นกีตาร์หรือว่าดีดสายกีตาร์ลงไปไม่ได้ยินเสียงตัวตู้นะได้ยินเสียงแต่เสียงสาย
อืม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 
แป้งแป้งนี่มันไม่น่าฟังนะอาจารย์
อืมอืม
มันต้องมีบรรยากาศจากตัวตู้ออกมาด้วยแต่ว่า
ก็ ครับ
Harbeth เนี่ยเขาก็คิดถึงจุดนี้ด้วยนะว่า resonance บางส่วนควรที่จะเอามาใช้งานได้ด้วยครับ
คือ มันคิดกันโอ้ในหลายแง่มุมลำโพงท่านผู้ชมถ้าเราจะไปดูเรื่องลำโพงของการออกแบบเนี่ยนะตั้งแต่ยุคสมัยโบราณตั้งแต่เราเริ่มแรกๆผมจำได้นะครับมีคนเอา driver ไปติดฝาบ้าน เพื่อที่จะให้มันมีความก้องกังวานไม่ใช่ก้องกังวานความ เขาเรียกว่าได้ส่วนที่ผนังบ้านเนี่ยช่วย
ครับ
ในการผลักดันอากาศเนี่ยออกมาเขาเรียกว่า infinite baffle นะครับในสมัยนั้นไล่มาจนเป็นตู้เปิดตู้ปิดนะครับแล้วมี
ครับ
passive radiator ไปขวางกั้นแล้วที่สุดเนี่ยการที่จะเป็นตู้ปิดหรือตู้เปิดเนี่ยผมว่าในแง่ความคิดของอลันชอเขาคงไม่ได้ ไป select มันตรงนั้นแต่เขาดูว่าในตัวตู้เองเนี่ยมันจะทำงานระหว่างตัวตู้ crossover driver จะเสริมพลังซึ่งกันและกันและออกมาได้ดีที่สุดสัมพันธ์ซึ่งกันและกันยังไงคือการเชื่อมโยงอ่ะจะบอกว่าออก
ต้องมีความสัมพันธ์ครับครับ ครับ
cross ให้มันดีๆไปเลยแต่ driver มันไม่สามารถจะทำงานขนาดนั้นได้
ครับ
มันก็ไม่มีประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นครับท่านผู้ชม
แต่ถ้าพูดถึงลำโพง BBC นะปัจจุบันนะฮะ ยี่ห้อที่จะมีการพัฒนา แบบต่อเนื่องเลยตอนนี้ก็มีอันดับแรกๆที่ผมสัมผัสก็มี Harbeth ในนั้นนะฮะ
ครับ
ก็เพราะว่า Harbeth เนี่ยก็จะมีการ ถึงจะเป็นหน้าตาเดิมนะอาจารย์ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น อย่างรุ่นเก่าๆ 30.1 ก็มาเป็น 30.2 อย่างพวกรุ่นครบรอบ 40 ปีแล้วมีการพัฒนา
30.2 Anniversary แล้วก็มาจนถึง
ครับ
XD นะครับซึ่งล่าสุด
ทุกอย่างมีการพัฒนาหมดเลยอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นทั้งขั้วต่อไม่ว่าจะเป็นด้าน crossover ไม่ว่าจะเป็นด้านตัว sub ภายในนะฮะทางเดินของมวลอากาศเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะอาจารย์
ครับก็คือท่านผู้ชมเราต้องเข้าใจคำว่าปฏิสัมพันธ์อย่างที่อลันชอบอกว่าปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แล้วก็ลำโพงทุกคู่เนี่ยเท่าที่ผมดูเขาเลคเชอร์นะอลันชอเขาก็บอกว่า ในพื้นที่ห้องแต่ละที่เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันไปเรื่อยๆซึ่งอาจจะไม่ใช่ห้องเดียวกันแต่ลำโพงของเขาเนี่ยควรที่จะทำย่านความถี่หรือว่ารายละเอียดหรือความมีมวลหรือมีบรรยากาศเนี่ยได้ใกล้ๆกันทุกห้องโดยที่ไม่ใช่ว่าไปตั้งห้องนู้นแล้วมันจะเสียงเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นโจทย์ที่คนออกแบบลำโพงจะต้องเข้าใจ
ครับ อันนี้ผมเห็นด้วยอาจารย์ผมเห็นด้วยเนื่องจากว่าลำโพง BBC เนี่ยอันดับแรกเลยมีข้อดีอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น3/5หรือว่าจะเป็นลำโพงโรเจอร์หรืออะไรก็ช่างที่วางอยู่ข้างๆเราเนี่ยฮะ
ครับอันนี้ก็คือเคส
คื
3/5 ครับ
อเขาออกแบบมาใน3/5เขาออกแบบมาในรถแวน ในรถแวนซึ่งเราสามารถที่วางบนคอนโซลในรถแวนนะนั่งฟังอยู่ใกล้ๆได้
เรียก near field ก็ได้
ครับฟัง near field เลยฮะแล้วก็พอมาเป็นจะเป็นรุ่น5/9 หรือ 30.2 เนี่ยเราก็สามารถฟังใกล้ๆได้ ถ้าเป็นลำโพงทั่วไปนะอาจารย์มันฟังไม่ได้มันแสบหู ใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับคือ BBC นี่มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เลยครับฟังแล้วจะมีความนวลเนียนความอิ่มเอิบอยู่ตลอด
คือ
ฮะ
เอาเป็นว่า มี natural กับความเป็นดนตรีนี่ค่อนข้างสูง เพราะว่าเวลาที่ผมไปพยายามไล่อ่านดูเอกสารสมัยเก่าๆที่เขาผลิตกันสมัยนั้นเราไม่มีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อะไรดูกันว่าเราแบบเอากราฟขึ้นมาดูอะไรก็จะไม่ค่อยมีกัน เขาก็จะใช้วิธีอย่างตัว3/5เนี่ยก็คือพอดีไซน์อยู่ในห้องนี้ก็วิ่งออกไปฟังเวลาที่โฆษกพูดแล้วก็วิ่งเข้าวิ่งออกว่าเสียงโฆษกจริงมันเป็นอย่างนี้ไอเสียงลำโพงเป็นแบบนี้มันมาแบบนั้นนะครับ
เปรียบเทียบในระหว่าง
ใช่
สองห้องใช่ไหมห้องที่เขาตั้งลำโพงกับห้องที่อยู่ด้านนอก
สองห้อง อ่าฮะ ห้องที่คนพูดจริง
ครับ
คืออย่างน้อยเสียงโฆษกเนี่ยใน3/5มันต้องเหมือนจริง เพราะว่า BBC กำหนดว่าให้เป็นลำโพงซึ่งเป็นรุ่นที่3/5ก็คือรุ่นที่นำไปใช้สำหรับรถ mobile ข้างนอก เพื่อที่จะถ่ายทอดสด เพราะฉะนั้นระยะฟังนี่มันจะเป็น near field ใกล้มาก
ประมาณฟุตเดียวครับอาจารย์
ประมาณฟุตถึงฟุตครึ่งนะครับที่เขาอยู่ในรถนะนึกถึงภาพในรถอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มีเซียนนักฟังมือซนเองเนี่ยคือไปหยิบมาฟังในบ้านแล้วเกิดชอบใจมันก็เลยกลายเป็นแพร่หลายขึ้นมา แล้วก็อย่างที่อลันชอเขาก็ยังมองเห็นจุดอ่อนว่าในฐานะที่เขามาทาง BBC นี่อยู่แล้วเนี่ยเขาก็ยังเห็นจุดอ่อนว่าเอ๊ะถ้ามาฟังในบ้านจริงๆเนี่ยมันควรจะปรับอะไรอย่างไรเขาก็เลยเอามาทำ
คราวนี้ถ้ามาถึงจุดที่อลันชอมาทำเนี่ยนะครับอลันชอเอาพื้นฐานจาก BBC มาทำเนี่ยผมว่าก็คงเสริมรายละเอียดอะไรเข้าไปเพื่อให้มัน
อืม
ฟังได้หลากหลายมากขึ้นแต่ว่าพื้นฐานอันเดิมก็ยังคงอยู่นะอาจารย์
ใช่ อืมก็คือ
รูปแบบไม่ว่าจะเป็น sizing ตัวตู้ปริมาณ cubic foot ในตู้มวลอากาศในตู้
อืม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 
ก็ยังเป็นคงเดิมแต่สิ่งที่ได้มากกว่าเดิมก็คือรายละเอียดแล้วก็ความ ชิ้นดนตรีที่มันสเกลมันใหญ่ขึ้น
ครับ คำว่าเดิมทีเนี่ยเราดูอย่างง่ายๆก็ได้ว่าตัว driver ที่ทำออกมาสำหรับ3/5เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าโรงงานที่ทำป้อนให้กับทุกยี่ห้อที่ผลิต3/5แม้กระทั่ง Harbeth เองเมื่อก่อนก็ใช้นะฮะก็คือตัวนี้ก็คือ driver ของ Kef หมดแต่ตอนหลังเนี่ยเนื่องจากว่า
ครับ
Kef เขาหยุดผลิต เนื่องจากว่าตัวเจ้าของเดิมเขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มีการเปลี่ยนผ่านตัวเจ้าของคนใหม่เข้ามาเขาไม่ผลิต driver ตัวนี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง BBC ก็จึงต้องวางกำหนดมาตรฐานใหม่ว่าในแต่ละรายที่ผลิตเนี่ยจะไปพัฒนาอย่างไรเขาก็ดูแลอยู่ถ้ายังเป็นคำว่า3/5อยู่ก็ยังต้องผ่าน BBC อนุมัติแต่ถ้าเกิดว่าเลยขั้นนั้นไปแล้วเนี่ยก็แล้วแต่ละแบรนด์จะเอารูปแบบดั้งเดิมไปทำซึ่งแน่นอนว่าอลันชอซึ่งเป็นนักออกแบบที่เก่งมากเนี่ยเขาก็จะมองภาพว่าเอ๊ะทำอย่างไรเราจะเอาลำโพงในสตูดิโอเนี่ยสามารถฟังในบ้านได้ผมเข้าใจว่าเขาต้องการตรงจุดนี้มากคือคุณยังได้เสียงซึ่งเที่ยงตรงเหมือนกับ broadcasting เหมือนกับที่ สตูดิโอทำแต่ว่าเป็นเสียงในบ้าน
พื้นฐาน ครับพื้นฐานเดิม
พื้นฐานเดิม
ด้วยพื้นฐานเดิมแต่ว่ามีการอัปเกรดและก็พัฒนา
ครับ
นี่เป็นจุดหนึ่งที่ Harbeth เขาไม่สามารถตั้งชื่อเดิมได้ ถ้าตั้งชื่อเดิมได้ทุกอย่างก็ต้องเป็นเหมือนเดิมเราก็ต้องย้อนกลับไปถึงเมื่อ
อืม
50-60 ปีก่อน70 ปีก่อนเอาพิมพ์เขียวเดิมมาทำแต่ว่าเอาพิมพ์เขียวเดิมมาทำมันก็มีปัญหาข้อหนึ่งก็คือว่ามันก็เท่ากับว่าไม่ได้พัฒนาอะไรเลย
ใช่ใช่ อ่าฮะ ก็อยู่เดิม
ก็อยู่เดิมฮะแต่คราวนี้ คนเล่นเนี่ยมันจะมี2อย่างคือจะย้อนกลับไปหาอันเดิมหรือจะไปแบบพัฒนามากกว่าเดิม
อืม อืม
ฮะถ้าเราย้อนกลับไปหาอันเดิมเราก็ต้อง ตั้งชื่อรุ่นเดิมหารุ่นเดิม
อืมก็ไป
หาพิมพ์เขียวเดิม
หาพิมพ์เขียวเดิมหรือไปเล่นรุ่นเก่าๆที่เขาออกมานานแล้วซึ่งตัว driver หรือตัวอะไรมันก็อาจจะเสื่อมไปตามสภาพตามกาลเวลา ในกรณีอย่างเช่นเราคุยถ้าโยงไปถึงตัวโรเจอร์ในปัจจุบันเองที่แอนดี้วิทเทอร์มันทำเนี่ยผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่ามันไม่ใช่3/5กับ5/9เดิมแล้วนะฮะผมต้องบอกงี้ก่อนนะเดี๋ยวใครจะเข้าใจผิดไอ้คำว่าคลาสสิกต่อท้ายคือเขาก็นำมาปรับปรุงแบบเดียวกับที่อลันชอทำนั่นเองเพียงแต่เขายังต้องยึดพิมพ์เขียวเดิมของ BBC เอาไว้นะครับเพียงแต่ driver อะไรตรงนี้อะไรเนี่ยก็มีการพัฒนาใหม่เราจะสังเกตเห็นได้นะครับคุณโจ้ว่าถ้าเราไปฟัง3/5กับ5/9ใหม่เนี่ยเสียงมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะคือเสียงมันกว้างขึ้นแล้วก็ลึกขึ้นนะฮะ
มันก็คงมีการพัฒนาขึ้นนะครับอาจารย์เพราะว่าหนึ่ง
อืม
แอนดี้บิทเทิลก็ไม่ใช่คนเดิมไม่ใช่คนดั้งเดิมแต่ว่าเขาไปซื้อพิมพ์เขียวมาใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
การที่ไปซื้อพิมพ์เขียวมาเนี่ยตอนนี้เขาทำตัวตู้ก็ไม่ได้เหมือนเดิมก็ต้องมีการพัฒนาแต่ว่า
อืม
crossover ก็ยังคงเดิมแต่ driver เนี่ยก็ไม่ใช่แล้วก็คงมีการพัฒนาขึ้นมาครับ
ครับ ครับ มีการพัฒนาอยู่หลายจุดแต่ว่าเนื่องจากว่าการพัฒนามันจะมีอยู่2กรอบท่านผู้ชมก็คือเราไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใครแต่เรามองใน2กรอบคือกรอบของ BBC เองเนี่ย เขาจะมีขีดเส้นว่าคุณพัฒนาไปได้กรอบไหน แต่ถ้าเกิดว่าเราหลุดออกมาจาก BBC แบบที่ฮาร์เบตเขาหลุดออกมาแบบอลันชอเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปBBC ผมขออนุญาตทำอย่างนี้อย่างงู้นนะเขาคงไม่ต้องทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเพียงแต่รากฐานเขาก็คงยังยึดของเดิมอยู่แล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นมา
ในส่วนตัวผมมองอย่างนี้อาจารย์ส่วนตัวผมมองว่าที่เขายังตั้งชื่อเดิมได้เนี่ยเพราะว่าสเปคของเขายังคงเดิม
ในลักษณะอย่างนั้น อ่า
สเปคของเขายังคงเดิมไม่ว่าจะเป็น sizing ตัวตู้ไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองความถี่
ทุกสิ่งทุกอย่าง ตอบสนองความถี่
ความถี่ไม่ว่าจะเป็นสูงหรือต่ำยังเป็นคงเดิมหมดเลยแล้วก็
อืม อืม
รูปแบบของ crossover ยังเดิมอยู่
ครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นตัวไม้ตัวตู้มวลอากาศอะไรภายในหรือว่าทุกอย่างก็คงเปลี่ยนแปลงไป
อ่า ก็พัฒนาไปเพราะว่าอย่างนี้ท่านผู้ชม
ครับ
เราต้องยอมรับนะว่าเพลงในปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเราไม่รู้จัก EDM เราไม่รู้จักเพลงอยู่หลายๆประเภทซึ่งมันเกิดขึ้นมาใหม่ๆนะ New Age รุ่นใหม่ๆหรือการผสมผสานของดนตรีซึ่งทางฝั่งดนตรีเขาก็บอกเขาคิดค้นขึ้นมาเรื่อยๆนะดนตรีที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่มันดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นลำโพงสมัยก่อนถ้าสมมตินะเราย้อนกลับไปเอาลำโพงรุ่นเก่าโบราณโบราณอย่างวินเทจที่ผมมีอยู่มาฟังเพลงสมัยใหม่
ครับ ครับ
มันดูมันไม่จะไปกันด้วยกันไม่ได้ในขณะที่ลำโพงสมัยใหม่เองเนี่ยย้อนกลับไปฟังเพลงสมัยเก่าก็ยังพอได้แต่ว่าเพลงสมัยใหม่เนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามีชีวิตชีวามากขึ้นเพราะว่าทำเพื่อตอบสนองความกว้างกว้างมากขึ้นครับ
ครับ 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 ครับก็ตรงนั้นก็มีส่วนนะครับอาจารย์
อืม ทีนี้ถ้าเท่าที่คุณโจ้เอาเราโฟกัสเข้าไปสัก3รุ่นแล้วกันสำหรับตัว Harbeth เพราะว่าท่านผู้ชมก็จะเห็นอยู่บ่อยๆนะครับแล้วผมก็ได้นำมาพูดถึงแล้วก็นำมาพูดคุยบ่อยๆอย่างครั้งล่าสุดนะผมนำมาฟังเพลง classical ในตอนตี 3 <laughs> ที่มาฟังตอนตี 3นั่นก็คือตัว Compact 7 ES 3 XD
ครับ
นะครับซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดเนี่ยผมเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามในบ้านเราสงัดสักหน่อยเนี่ยนะในช่วงดึกเนี่ยเราจะได้ยินเสียงบางเสียงซึ่งลำโพงมันเปล่งประกายชิ้นดนตรีซึ่งสตูดิโอบันทึกมาแต่เราไม่ได้ฟังตอนกลางวันเนี่ยตอนกลางคืนมันออกมาแล้วทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีลำโพงใน sizing เนี่ยคุณโจ้ไม่กี่คู่ที่ฟัง classical ของเทลักแล้วผมรู้สึกว่า มันได้อะไรที่อิ่มรายละเอียดเยอะแล้วก็ จับใจเราได้นะฮะ
ต้องบอกว่า classical เนี่ยมันเป็นดนตรีที่ฟังยาก
ใช่
เพราะว่า มันมี layer ที่มันแตกต่างกัน
detail เยอะมาก
detail เยอะมากรายละเอียดเยอะมากแล้ว
บันทึกก็ยาก
วงใหญ่ มันบันทึกก็ยากแล้วก็เสียงกลองก็สเกลใหญ่มาก
ใช่
ถ้าลำโพงเอาลำโพงเล็กๆไปฟังมันจะฟังแล้วไม่จุใจเลย
ครับ
บังเอิญที่อาจารย์ฟังได้เนี่ย Compact 7นี่คือ driver มัน8นิ้วนะอาจารย์
ครับ
เป็น bookshelf ก็จริงแต่ driver มันใหญ่แล้วก็ตู้มันใหญ่เวลาเสียงกลองเวลามันกระเพื่อมมาเนี่ย
ขนาดใหญ่มาก
มันรู้สึกได้เลยว่าโอ้นี่คือหนังกลองจริงๆไม่ว่าจะเป็นไวโอลินจำนวนเยอะๆเนี่ยโอ้โหถ้าลำโพงเสียงเล็กๆนี่ตีกันมั่วเลยนะอาจารย์
ครับ คือผมที่ผมคุยกับคุณโจ้ตรงนี้ผมอยากจะ สื่อไปถึงท่านผู้ชมด้วยว่า ลำโพงใดก็ตามถ้าสามารถฟัง classical ได้ดีเนี่ยสไตล์อื่นๆเนี่ยเขาเล่นได้หมดแหละครับเพราะว่า
ครับครับ
classical มันเป็นเขาเรียกมารดาแห่งดนตรีทั้งปวงนะครับมันเป็น classical ที่มีชิ้นดนตรีรายละเอียดที่เราสามารถที่จะเล่นและฟังได้เยอะมากเพียงแต่ข้อจำกัดในปัจจุบันที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือว่าการบันทึกเสียงซึ่งแน่นอนว่าที่ผมยกตัวอย่างแผ่น Telarc เพราะว่าผมฟังสังกัดอื่นแล้วเนี่ยมันยังสู้ Telarc ไม่ได้เพราะ Telarc เนี่ยเขาบันทึกดิจิตอลมาตั้งแต่ทุกคนยังเป็นอนาล็อกอยู่แล้วก็
บันทึกดีครับ
master มันเป็นดิจิตอลมาตลอดแล้วก็ทำให้เราจับได้รายละเอียดซึ่ง dynamic range มันจะกว้างมากนะครับนะ คุณผู้ชมครับทิ้งท้ายตรงนี้ผมเชื่อว่า ท่านที่ฟังเราคุยแล้วก็ ดึงประวัติศาสตร์ของตัว BBC Monitor มาถึงในปัจจุบันซึ่งถือว่า Harbeth น่าจะเป็นลำโพงที่พัฒนาจาก BBC ได้ก้าวหน้าที่สุดอย่างที่เราคุยกันอยู่เนี่ย ทีนี้ตัว Harbeth เองเนี่ย ผมอยากจะรู้ว่าเขาแบ่ง range แล้วก็รุ่นของลำโพงยังไงบ้างครับเพื่อให้เราได้เข้าใจมากขึ้น
ก็ มองง่ายๆเลยครับเอา2ซีรีส์เลยกันฮะซีรีส์ HL กับ
HL
HL ก็จะมีพวก Compact 7ฮะแล้วก็จะมี HL 5 อีก
HL 5
กับอีกซีรีส์หนึ่งก็จะเป็นซีรีส์มอนิเตอร์อย่างพวกP3 30.2 หรือก็ 40.3 อะไรอย่างเงี้ย
40.3 ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่สุดในตระกูลมอนิเตอร์
ใช่ใช่ครับคราวนี้ซีรีส์ HL เนี่ยคือเป็นซีรีส์ที่เอามาฟังเพลงที่ ไม่ถึงกับซีเรียสมากนะฮะวางตรงไหนก็ฟังแบบพลิ้วๆลื่นเนียนฟังรายละเอียด เยอะๆแต่ถ้าซีรีส์มอนิเตอร์นี่อาจจะแบบว่าแจกแจงจ้าๆหน่อย
อืม
ฮะถ้าจะแบบชอบการ set up หน่อยก็อาจจะมองเรื่อง มองรุ่น 30.2 หรือ 40.3 ฮะซึ่ง
อืม
40.3 เนี่ยก็สเกลมันค่อนข้างใหญ่นะฮะเป็นลำโพง driver 12 นิ้วก็ต้องหา
อืม
amp กับ ไซส์ห้องให้มันพอดีพอดีกันหน่อยฮะ
ต้อง drive เขาให้ได้ดี
ใช่ใช่ครับ
อืม
แต่สำหรับ P3 เนี่ยมันเป็นลำโพงที่ฟังแล้วถ้าพูดกันตรงคือเสียงกลางเขาสุดยอดมากนะอาจารย์
อืม
เป็นลำโพงเล็กที่ไม่น่าเชื่อว่าลำโพงที่ driver 5 นิ้ว ปกติเลย driver ขนาดนี้ฮะไม่สามารถที่จะ ฟังเพลงแบบได้หลากแนวนะอาจารย์
อืม
ฟังเพลงทั่วๆไปค่อนข้างยากสมัยก่อนเนี่ยถ้าเปิดกันถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะ เร่ง volume นิดเดียวมันก็ปลัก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 แล้วนะ
เขา ก็จะอ้วก
ใช่
ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยการตอบสนอง ความถี่มันได้มากกว่าเดิมแล้วก็
ครับ
Alan Shaw เนี่ยผมว่าเขาเก่งมากนะเขาทำ driver ที่มันตอบสนองความถี่ได้ แล้วก็ทำปริมาณของตู้ที่มันใหญ่ขึ้นได้นิดหนึ่งเนี่ยฮะมันสามารถฟังเพลงได้หลากหลายมากขึ้นเยอะเลยครับ
อืม ใช่ คือท่านผู้ชมจริงๆแล้วทาง BBC กำหนดผมชอบตระกูล BBC เนี่ยมันก็มีเหตุผลบางคนว่าทำไมผมคลั่งไคล้ลำโพงในตระกูลพวกนี้นักเนี่ยในส่วนตัวผมนะคือไม่ได้บอกทุกคนจะต้องมาเลียนแบบแต่ว่าที่ผมชอบคือเวลาที่เขาบอกสเปคหรือเขาบอกสเกลของเสียงเขาบอกมาชัดเจนมากอย่างตัว 3/5 มาจนถึง Harbeth P3 เนี่ย P3 ESR ไม่ว่าจะเป็นพัฒนามาจนถึงรุ่น XD หรืออะไรเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าลำโพงเล็กของเขาตรงเนี้ยสเกลดนตรีได้1:8 1:8 หมายว่าดนตรีจริงๆมันมหึมาถึง8ส่วนเนี่ย
ครับ
เขาดึงมาแค่1ส่วนแต่มันเป็นการย่อส่วนที่จะต้องเหมือนใน8ส่วนจริงๆนะท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าลำโพง Harbeth หรือลำโพงในตระกูล BBC Monitor เนี่ยเวลาบอกสเปคเนี่ยต้องจ๋าเลยนะครับคือตีเป็นเส้นบรรทัดเนี่ยบวกลบจะต้องไม่เกิน 3 dB
ครับ
คือการขึ้นบนแล้วก็ลงล่างเนี่ยคือที่ drop ลงแล้วก็ขึ้นบนจะต้องไม่เกณฑ์จะต้องไม่ต่ำและสูงไปกว่านี้ มิฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะถือว่ามันหนีดนตรีจริงไป
ครับ
มันจะคุมดนตรีจริงไม่ได้แต่ดนตรีจริงก็1:8 ถ้าเป็นพวก 5/9 แล้วก็ 30.2 เนี่ยผมเข้าใจว่าสเกลมันอยู่ประมาณสัก4 ถึง 5 ต่อ 9 หรือ 10 ประมาณนั้นที่เป็นดนตรีจริงเพราะมันไม่มีลำโพงยี่ห้อใดในโลกครับที่ว่าให้สเกล1:1 ผมยังไม่เคยเจอขนาดใหญ่ท่วมบ้านก็ยังไม่สามารถให้ศักยภาพของดนตรีจริงถึงขนาด1:1 ได้
มันคือการย่อส่วนจากดนตรีจริงลงมาครับอาจารย์
ใช่ ครับใช่
ผมยังไม่เคยเจอลำโพงที่ตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วก็เสียงสเกลเท่าดนตรีจริงนะฮะ
เท่าดนตรีจริงเป๊ะไม่มีนะครับเพราะคองทิมปานี่อย่างเดียวนี่ก็แย่แล้วแต่ว่า
ครับ
อย่างที่ผมฟังอ่ะ Compact 7 กับ 30.2 เนี่ยฟังกองทิมปานี่เนี่ยได้ แล้วก็มีความลึกแล้วถ้าแอมมีอัตราสวิงที่ดีๆนะเอาอยู่เราอย่าไปดูที่กำลังขับนะครับผมอย่างผมใช้ตัว Sugden ตัว IA4 ซึ่งซื้อมาประจำการที่บ้านเนี่ย ขับได้แล้วก็สบายมาก
อาจารย์ตรงนั้นน่ะที่พูดถึง IA4 ของ Sugden เนี่ยมันเป็น class A นะฮะอาจารย์30 วัตต์ class A เนี่ยก็4 เท่า 5 เท่าของ class AB นะอาจารย์
ของคลาส AB ทั่วไปนะ
ครับ แต่ว่าจริงๆเลยเนี่ย Harbeth ก็เป็นลำโพงที่ขับไม่ยากนะอาจารย์
คือถ้าผมพูดว่าเอาแบบทั่วไปกับเอาแบบจริงเอาจริงเอาจริงเอาจังมากๆเนี่ยถ้าเอาจริงจังมากๆอาจจะขึ้นอย่างของคุณโจ้ที่ขายอยู่ก็น่าจะเป็นพวกแอมลอดอย่างพวก Net Audio
ครับ
หรืออีกตัวหนึ่งซึ่งสร้างความฮือฮาประหลาดใจซึ่งภาคต่อไปเราอาจจะต้องมานั่งคุยกันเพราะว่ามันเป็น Talk of the Town ผมเขียนไปที่ไรนี่คนเข้ามาแบบ 1K 2K เข้ามาแบบเต็มเป็นพันๆคนที่เข้ามาอ่านนั่นก็คือ LFD Audio ครับ เดี๋ยวได้มีเวลาชวนคุณโจ้มานั่งคุยเรื่องนี้ว่ามันสะใจจริงๆ LFD Audio ขับตัว Harbeth นี่คุณโจ้ในความเห็นคุณโจ้เป็นไงบ้าง
โอ้โห perfect อาจารย์แต่พูดมันก็ Amazing นะฮะเพราะว่า
เออ
คือสเปคก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นแอมป์กล้ามโตนะ
ไม่ ฮาโลฮาลาอะไรเออใช่
ใช่ครับไม่ได้ใช่เป็นแอมป์กล้ามโตไม่ได้300-400 วัตต์500 วัตต์นะฮะ
อืม
คือสเปคเขาเนี่ย integrated เขาก็ตัวท็อปสุดมัน90 วัตต์ตัวรองท็อปก็70 วัตต์
อืม
และ power amp เขาเนี่ยราคาเกือบ3 ล้านก็90 วัตต์ ไม่ว่าจะ เยอะ
อืม
จะแพงขนาดไหนนะฮะสเปคก็ยังไม่ถึง100
อืม อืม
แต่ว่าไอ้ที่ไม่ถึง100เวลาเราฟังปุ๊บเรารู้สึกว่าบางครั้งผมลืม300-400 วัตต์ไปเลยอาจารย์
อืมอืม
แต่พอมาเข้ากับ Harbeth ที่มันเสียงแบบอิ่มเอิบอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
โอ้บรรยากาศมันออกมาอาจารย์
คือมันเป็นความอัศจรรย์อย่างหนึ่งในเวลาที่เราเอาแอมป์แต่ละตัวมาเข้ากับลำโพงในตระกูล BBC Monitor ที่เป็นรากฐานมาจาก BBC Monitor อย่างตัว Harbeth เนี่ยท่านผู้ชมก็เราจะเห็นเลยนะครับว่าเฮ้ย มันแปลกตรงที่ว่าไม่ว่าจะเป็นแอมป์หลอดหรือทรานซิสเตอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการกำลังขับสูงนะ จริงๆแล้วเราเข้าใจผิดกันหมด เขาต้องการแอมป์ที่มีศักยภาพที่ดีภาคจ่ายไฟที่ดี แล้วก็มีคุณภาพดีจริงๆคำว่าคุณภาพมันไม่ได้แค่กำลังขับอย่างเดียว ซึ่งเราดูที่ตัวเลขอย่างเดียว
สมัยก่อนเนี่ยตอนที่เล่น3/5ใหม่ๆครับอาจารย์เปิด volume ไปนิดเดียวปล็อกปล็อกปล็อกคนก็บอกว่ามันขับไม่ถึงขับไม่ออก
อืมอืม
จริงๆเลยเนี่ยใช้แอมทุกวันนี้นะฮะคุณภาพดีๆหน่อย20-30 วัตต์ก็เหลือๆแล้วครับ
อืม
คือจริงๆเลยเนี่ยลำโพงก็ต้องการความเหมาะสมมากกว่า
ครับ
กำลังขับแอมที่มีคุณภาพหน่อยหาสร้างความเหมาะสมให้เขา
อืม
มันก็จะได้คุณภาพอย่าง LFD เนี่ยถ้าใส่กับ Harbeth เมื่อไหร่เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่คาดหวังได้เลยอาจารย์
อืม
คือผมถือว่า perfect มากครับ
เพราะว่าตอนนั้นมีผมจำได้ว่ามีแฟนคลับผมแล้วก็เป็นลูกค้าของทาง เอ็มซาวกับทางคุณโจ้ Sound Box นี่ด้วยเนี่ยนะ เขาเอาแอมอื่นไม่ให้เขาฟังแล้วขับลำโพงตระกูล
ครับ
Harbeth พวกนี้เขาไม่เอาเลยหลังจากที่เขาเอา LFD เข้าไปฟังเดียวเขาเปลี่ยนหมดเลยทุกอย่างเป็น LFD หมดเหมือนเป็นเจ้าพ่อ LFD เลยฉันต้องฟังตัวนี้เท่านั้นตัวอื่นฉันไม่ฟังอีกแล้ว
ก็มีลูกค้าบางท่านนะครับเริ่มเล่นจาก
อืม
LFD ตัวเล็กสุดนะฮะกับ Harbeth จาก
อืม
Harbeth Compact 7นี่นะฮะแล้วก็
อืม
up เป็น LFD รุ่นท็อปสุดเลยอย่าง Integrate ท็อปสุดเลยก็ท็อปสุดก็
อืม
600,000 กว่าแล้วนะอาจารย์
อืมอืม
หน้าตาก็เหมือนกับตัวอื่นนั่นแหละ
เดิมๆอืม
เดิมๆนะครับ ท็อปสุดก็90 วัตต์
อืม
แล้วก็ขับลำโพง Harbeth ก็คือ 40.3 XD นี่ก็คือตัวใหญ่สุดแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ขับได้สบายสบายเสียงแบบสเกลใหญ่มาก
อืม
ฮะบางทีเราไปมองที่สเปคไม่ได้อาจารย์
ใช่ คือสเปคมันผมชอบที่คุณจูเลียนดีเฮิร์สสมัยก่อนไปเป็นคน test เครื่องเสียงลำโพง แกใช้สเปค test อย่างเดียว คือใช้เครื่องมือ test อย่างเดียว แต่แกพูดไว้น่าฟังมาก แกบอกว่าการ test เครื่องเสียงนั้นเบื้องต้นเราสามารถ test ได้ด้วยเครื่องมือ เพื่อที่เราจะดูกรอบที่เราตั้งไว้กับเครื่องมือ เพราะเครื่องมือมนุษย์ก็เป็นคนคิดขึ้นมานั่นเอง
ครับ
ว่าเราตีกรอบมันแค่นี้เนี่ยเราได้มองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญ แต่ณเวลาตัดสินใจฟังจริงๆเนี่ยคุณจูเลียนดีเฮิร์ก็บอกว่า คุณก็ต้องใช้หูคุณฟังเพราะว่าทุกสิ่งไม่ได้สร้างมาให้เครื่องมือฟังแต่สร้างมาให้หูคนฟัง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เครื่องมือเนี่ยมันจะมีความแม่นตรงมันจะไม่มีความเบี่ยงเบนเพราะว่ามันจะช่วยบอกกรอบแล้วว่าลำโพงแต่ละคู่ที่ผลิตออกมาเนี่ยคู่ที่1ถึงคู่ที่100เนี่ยมันยังเสียงเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้คือข้อเสียเปรียบของ DIY บ้านเราหรือคนผลิตเครื่องเสียงบ้านเราตรงที่ว่าถ้าเครื่องที่1ไปถึงเครื่องที่5แล้วเสียงเริ่มเพี้ยนเนี่ยอันนี้มันจะสู้ต่างประเทศเขาไม่ได้เพราะนั้นก็ฝากเป็นข้อคิดว่าผมเชื่อว่าคนผลิตเครื่องเสียงไทยผลิตลำโพงไทยเนี่ยอนาคตข้างหน้าถ้าเรามีเครื่องมือดีๆแล้วเราทำแบบ ทุกตัวเนี่ยมันได้มาตรฐานเหมือนกันหมดเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าเราก็ไม่ได้แพ้เขาเพียงแต่ เราต้องหันมาสนใจใส่ใจในเรื่องว่าเอาเครื่องมือมาใช้อย่างไรให้ถูกต้องนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมที่เคารพครับเราสนทนามาจนถึงช่วงท้ายจริงๆเนี่ยก็อยากให้คุณโจ้ ได้พูดถึงตัว Soundbox ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็มีผลิตภัณฑ์หลายชิ้นหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมสังเกตนะ คุณโจ้ select จริงๆไม่ใช่มีทั่วไป select จริงๆว่ามันต้องดีแล้วก็มันต้องมีคุณภาพแล้วมี character ที่เฉพาะอย่างจริงๆเนี่ยเอาเข้ามาให้ท่านสัมผัสมีอะไรบ้างครับตอนนี้ครับ
คือ Sound Box เนี่ยต้องคัดสรร ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใดๆไม่ว่าจะเป็นลำโพง turntable หรือ amp นะฮะทุกๆตัวคือ Sound Box คัดสรรมาก่อนฮะ ลำโพงก็คงจะมี Harbeth นะฮะเป็นหลักเลยนะครับ2ก็คงจะเป็น Fisher and Fisher amp เนี่ยผมจะเน้นไปทาง amp class A ซะส่วนใหญ่
ครับ
อย่างพวก amp Nat Audio นะฮะหรือจะเป็น
อืม
Sugden มีอีกตัวหนึ่งที่ Amazing มากเลยก็คือเป็น LFD
อืม
LFD นี่คือจริงๆ ถ้าถามว่าผมเน้นเป็น class A 100% ไหมก็จริงๆนะในใจก็เน้นเป็น class A แต่พอมาฟัง LFD ซึ่งเป็น class AB แต่เสียงมันเหมือน class A นะอาจารย์
อืม
คือมันเป็นสิ่งที่ผมต้องบอกว่า Amazing มาก
อยู่นอกกรอบ
อยู่นอกกรอบครับ
อ่า
แล้วก็สายเคเบิลก็
สาย TQ
Tellurium Q ครับผม
ครับ
แล้วก็อะคูสติกที่ Amazing อีกอันหนึ่งก็คือ ASI
ASI ครับท่านผู้ชม
ครับ
ตรงนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจจะต้องพึ่ง ASI เดี๋ยวเราต้องคอยดูครับว่าเราจะทำยังไงนะฮะ ก็เป็นส่วนที่ทาง Soundbox นำเสนอท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ร้านเนี่ยในปัจจุบันก็มีพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะสาขาเนี่ยเข้ามาดูแลใช่ไหมฮะ
ครับเราก็มีการ train นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ set up ลำโพงหรือ set up turntable ซึ่งอยู่ที่ร้านเนี่ยหลักๆเลยนะฮะจะชำนาญหรือว่าถนัดจริงๆเลยก็คือด้าน turntable ก็คืออนาล็อกนะครับ
แนวอนาล็อกครับแนวอนาล็อก
นะฮะ อาจจะมีสตรีมมิ่งบ้างสำหรับลูกค้าบางท่านที่ชอบแบบว่าเอาไป test หรือเอาไปทดสอบอะไรอย่างเงี้ยก็มีเปรียบเทียบ
เราก็จะมีให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เลือกหรือจะทาง Soundbox ก็จะแนะนำว่าควรจะเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เรามาคุยกันวันนี้นะครับจากเรื่องของ
ครับ
BBC แล้วมาลงท้าย LFD เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปกันยาว <laughs> เพราะ LFD นั้นมันมีอะไรที่ผมแบบผมเองก็ยังอึ้งไม่หายจนถึงทุกวันนี้นะฮะเราคิดว่าต่อไปเนี่ยทาง Soundbox ที่ผมคุยกับคุณโจ้คือว่าวันข้างหน้าเราอาจจะมีโอกาสได้จัด กิจกรรมเล็กๆขึ้นที่ร้านหรือบริเวณที่ใกล้ๆร้านเพื่อให้ท่านได้มาสัมผัสได้มาพูดคุยได้มาแลกเปลี่ยนสนทนากันอาจจะหยิบแผ่นมาฟังด้วยกัน คุยในสิ่งที่เรารักด้วยกันมันมีความสุขหมดนะครับท่านผู้ชมเพราะนั้นเนี่ยมันไม่มีข้อขีดขั้นอะไรหรอกครับดนตรี ที่อยู่กับเครื่องเสียงที่ดีเนี่ยมันก็ดีไปตลอดนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเชิดเกียรติชัยงามหรือคุณโจ้ Sound Box นะครับซึ่งวันนี้ได้ให้เกียรติมาในรายการของเรานะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณเชิดเกียรติชัยงามหรือคุณโจ้ Sound Box มากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ